แต่กินข้าวกัน
มา พร้อมแล้วเตรียมตัว วันนี้กลับมา comeback ในรอบ3 เดือน ต้องจัดแชมป์สักตาแล้ว
Wow. Come on come on
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นพัฒนาการถอยหลังของผมนะครับ มาเรามาดูคนบนเครื่องกันหน่อยดีกว่า
ไอ้เพื่อนมึง
ฮัลโหลครับสวัสดีครับคนบนเครื่องครับฮัลโหล
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับผม คนบนเครื่องเองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนาปฏิครับปฏิครับ ลูกข้าวร้านไหนเนี่ย
อะไรคือโบแบโบแบ
สวัสดีครับ
ตรงไหน
ข้าวก็ตัง
แบบพูดช่วยกูเลยอะเพื่อน
โอ้มาเปิดมาเจอ100 นัด
ปล่อยให้กูพูดคนเดียว
อย่างนี้ต้องการรัว
ได้เดี๋ยวกูจะช่วยมึง
ปล่อยให้กูพูดคนเดียวอ่ะปล่อยให้กูพูดคนเดียวกูเสียใจนะ
ไหนมึงล้มไหนกูจะไปช่วย
อุ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าคน
ธรรมะไม่มีคำว่าปลอบใจมีแต่คำซ้ำเติม
มึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
คนใดที่ถูกเชียว
คือคนเดียวที่ทอดไข่
กูมีอะไรจะบอกไว้เมื่อกี้ริบฮามันจะโยนระเบิดใส่กูใช่ไหม เดี๋ยวมันเกิดการล้างแค้นขึ้นมึงดูนะ
เฮ้ยตอนนี้เราต้องสามัคคีกันเรา comeback ในรอบ3 เดือนแล้วนะเว้ย
แค้นนี้ต้องชำระ
เราต้องสามัคคีกัน
อย่า
อย่าหยุด
อย่าฆ่ากัน แต่ปาระเบิดใส่กันได้
เอาแล้วครับเพื่อนๆครับให้เดาว่าเขายิงอะไรครับ
คนครับเมื่อกี้มันวิ่งมาแล้วแบบผมกระโดดยิงอะเมื่อกี้ผมกระโดดยิงแบบนี้เนี่ย
เบอร์หนึ่งคิดว่าไงครับ
ยิงแมว
ยิงแมว
อ๋อ บูลลี่
ผิดนะนึกเลยเพลินไปหน่อย
ช็อตนี่
เอาปืนไหนดีวะเอา M4 เล่น M4 ด้วย
ว่าอยาก
แบบอยากน็อกอะครับน้อง
ๆอยากกินข้าวแกงโรงพยาบาล
กินข้าวต้มโรงเรียน ฝนตก เสียงฟ้าร้องด้วย ฝนตกแดดออก ทะเลทรายฝนตก ไปได้นะครับทุกคน
เฮ้ยฝนตกจริงด้วย
เออ ไม่ใช่ว่าทะเลทรายล้วนๆมันก็มีต้นไม้อะเนาะบ้านกูเปิดแอร์ตัวเดียว
ๆแบบ ตอนอยู่ที่บ้านเกิดอะแบบองติด-2 องศา
บอทไม่วิ่งวิ่งเข้าหาเราเลยวะเราโหดเกินไปแล้วเหรอ งั้นผม stream อยู่คนดู 80คนด่า 800
อ๋อ กูกำลัง โอ้โห เจ็บเป็นคนที่น่าชื่นชมมาก
อะไรอ่ะ
ผู้ชายคนนี้
เบอร์สี่เล่นอ่อนจังครับ ถ้าเบอร์สี่ยิงได้เดี๋ยวผม โอ้เฮ้ย เม้นจากใครเนี่ยเม้นจากฟันดี้เฮ้ย
เชียอะไร อะไรวะ
เฮ้ยมารับกูด้วยกูขอปรับอันนี้มานึง ปรับปรุงกัน
ได้เลย ได้เลย ปีน ปีน ปีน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 
ไป
ไปครับไป
ได้เวลาออกล่าเหยื่อหรือว่าจะให้หรือว่าจะเป็นถูกเป็นเหยื่อเอง
เราเป็นเสือเว้ยต้องไปล่าเหยื่อ
ไปจอดไป
เสือ
อย่าจอดรถด้วยกูกินข้าวแป๊บนึง
เสือสิง เสือสิงกระทิงแดง
I need consumables.
ไปละ สามแยกข้างหน้า
I need
แต่เล่นที่โลกนะถ้าเจอคนอ่ะเดี๋ยวพี่ขับเข้าหาบ้านให้ เข้าหาบ้านก็ไปเจออีกที่หนึ่งโดนยิงตายไปเลยจบ
เฮ้ย
อืม
Head toward this point.
อ่า
รถตู้ไม่แรง แต่ไปเที่ยวได้ปะไปแล้วได้ละคน
โอ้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  ไป
ไปไม่ไปเส้นนี้ไปเส้นนี้ไปผิดเส้นไปผิดเส้น ทางนี้ไปทางนี้
ใครจะเอาคูณหกคูณสี่
เส้นอะไรเส้นเล็กเส้นใหญ่ การเอาคนโหก
ผมครับผมครับ ไม่ให้ครับ
เฮ้ยอย่ายิงดิมีคนโง่ย อย่ายิงดิ
ดูดู
อย่ารถมัน
เมื่อกี้มีคน
เบอร์สามไว้นะครับน่าจะตายคนแรก
พัง
นี่รถเพิ่งระเบิดเนี่ย
ไปเพื่อนอย่าอยู่หนี เอ้ามึงก็ยังจะเข้านะรู้ว่ามีคน
น้ำมันจะหมดนะครับน้ำมันใกล้จะหมดแล้วนะครับ
จะได้รู้ตำแหน่งมันไงก็ขับวน ขับวนเดี๋ยวจะได้รู้มันอยู่ไหน
อย่าเพิ่งจอดนะเว้ย
ได้จ้า จอดแม่งเลยดิตรงเนี้ยโอ้โหลุย
ลุยดิบุกบุกบุกทหารบุก
ปรับความไวโทรศัพท์
ชั้นสามชั้นสามชั้นสาม
เจอแล้ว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 
ห้องห้อง
Watch out!
ห้อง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 
Watch out!
ห้องเนี่ยห้องริมนี้เลย รอมันหลุดโผล่มาเองอ่ะค่อยเล่น
นะมันอยู่
เปิดน็อกได้ตัวหนึ่งคือต้องลุยแล้วแต่ เปิดน็อกได้ตัวหนึ่งต้องลุย ตอนนี้มันยัดระเบิดไปหาใครอ่ะหาฮานเหรอ
เขายัด <coughs> เขายัดเอง
มันอยู่เนี่ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ไปเจอแล้วเจอแล้ว เออเออเล็งหัวมันได้
ชิบหายเขาดาว อุ้ยเคหลบแบบดิจิตอล
ตีน มีเสียงเท้ากี่ตีนมาตอนนี้ได้ยินเสียงตีนเดียว
มันอยู่คนเดียว
แต่กูเห็นแค่ตัวเดียวไงเห็นใส่เสื้อสีเขียวตัวเดียว
มันอยู่คนเดียวป่ะเออทำไมกูเห็นแค่มันตัวเดียวยังไม่เห็นตัวอื่นเลย
เออ
เอาเลยปะล่ะ
มันฟังเสียงเท้าก่อนมันยืนตอนนี้มันอยู่นิ่ง เดี๋ยวกูวิ่งวนล่างตึกแล้วกันตึกมันอ่ะมึงก็รอบอกตำแหน่ง โดดแล้วสองตัวสามตัว
ตรงไหนตรงไหน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันโดดเล่นมันโดดเล่นมันหลอกกูมันหลอก
อ๋อ
Watch out!
มันไปนู่นแล้วมันอยู่ชั้นสุดท้ายเลยมันอยู่แอร์หลัง airdrop
ฟันเล่นแล้ว มาดิ
เฮ้ย
ถ้าได้ยินเสียงเท้าโดดกูบอก
ทางขึ้นอยู่ไหนวะเค
ข้างนอกโคบไว้นะเว้ยระวังมันโดดลงตึกด้วย มากี่คนอ่ะมาคนเดียวใช่ปะ
ดี เขาหา เฮ้ยเอ้ยด้านล่างด้านล่างวิ่ง
เสียงเท้ามันขยับละมันขยับ ระวังเสียงเท้าคน
อ๋ออยู่บนนั้น
มันยังไม่ไปไหนเลยนะ
มันปาระเบิดลงบันไดมันมาตรงกู
กูปาขึ้นไปกูปาขึ้นไป
เหรอ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยกูโคบอยู่
ทหารอย่าขึ้น เกือบตาย
เอ้ยอีก 30 วิวงมานะ
ขึ้นมาเลยกูโคบเพื่อน
เปิดไฟไม่บอก
เออ รีบไปเคลียร์มันดีกว่าวะ
ดีแป๊บนึง ดีปาระเบิดระวังระวัง
ตายตาย
สวย
สวยสวย
หมดเลยปะมีอีกอะ
มีสอง
หมดแล้วหมดแล้วมันมีตัวเดียวมีตัวเดียวมีตัวเดียว
หมดเลยหมด เลย
ไปดีกว่าเนี่ยไอ้เหี้ยใครยิงล้อรถวะ
หายิงปืนเล่นกูคิดว่ามีสองตัวเกือบ
อันหนึ่งมาหนึ่ง
โอ้ตรงนู้น มีบ้านอ่ะระวังนะเว้ยดี
Head toward this point.
8 วิวงบีบเพื่อนๆ เราอยู่ในวงท้ายแล้วเนี่ย
ไปเข้าวงอยู่วง ก่อนนะได้ปะ
Head toward this point.
ระวังนั้นอ่ะมันมีบ้านไง
เราอยู่กันช่วง วงได้ท้ายแล้วเนี่ยต้อง
เฮ้ยเราตรงกลางอะไรวะเนี่ยเอ้ยตรงนี้มันจูกได้นะจอดเล่นได้
โหทางถนนแม่งไม่ค่อยดีเลยวะ
Head toward this point.
เฮ้ยดีเดี๋ยวว่าไป
รัฐบาลเข้ามาไม่ถึงเหรอวะตรงเนี้ย
หรือว่าไปนี่ดี
ใครเติมน้ำมันเปล่า
มีรถ มีรถจอดปะวะ
มันเออเติมเติมก็ได้เติมเติม
ไปเล่นเนินหน้าดีกว่า จอด
เฮ้ยมีรถจอด
จอดก่อนมันจอดก่อน
เนินนี้แหละก็เดี๋ยวใช้ รถมัน
โดนนัดนึง
มันยิง มันสวนมัน
เฮ้ยซ้ายมีซ้ายมีอีกซ้ายมีอีก
เจ็บเลย
โอ้ยโดนหัวนัดนึงหายเบาอีก
มาซ้ายมาซ้าย
ดีดีดีมาเล่นมุมเขานี่ ดีดีมาเล่นมุมเขาหน่อย
ไปเจอซ้ายละตอนนี้ผมเจอซ้ายละ โดนโดน
เฮ้ยเจอแล้วกูเจอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเขา
เออ
ดีมาซ้ายเขาไว้หน่อย
Watch out! Watch out!
อุ้ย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 
เฮ้ยก็มันดูขวาอยู่ใช่
อื้อหือให้ยิงไม่โดนว่ะ
ยากว่ะไม่มีสไนแรงๆเลยเมื่อกี้เข้าหัวไม่ตาย
เอาปะ
ใช่
หลบได้เว้ยควายมาดิหลบหลบหลบกูหลบ
ไปสองคนไหวปะ
เฮ้ย ยังไงอ่ะขึ้นรถเปล่า
ไปดิขึ้นรถขึ้นรถ
ลุยพร้อมกันเพราะวงบีบแล้ว
ไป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 
มันไปไหนอ่ะ
อ่ะมามึงจะวิ่งเข้าวงเหรอ
ไปเลยไปเลย
ข้างหน้านู้นมีคนยิงมาอีกนะ
ปาเป็นทางไปด้านหน้าเรื่อยๆเลยใกล้ใกล้แล้วก็ค่อยๆไกลๆขึ้น เออแล้วก็ ปล่อยไปเลย
ยิงกดไปก่อนกดไปก่อน
แวะแวะแวะก่อนแวะก่อนกูขอเอาเลือดหน่อย
จอดจอด จอด จอดเล่นกำแพงจอด
ใครมีเลือดบ้างอ่ะ
ไอตรงนั้นในหมู่บ้านมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมีรถมา
มาแล้ว
เฮ้ยมีคนมาชาร์จมีคนมาชาร์จ
พี่คานไปชาร์จเลยดิ
สวยสวยสวย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง มันระเบิด ชาร์จบ้านชาร์จบ้านชิดบ้านชิดบ้าน ไอ้มันรอครบมันโดดลงมา
ไปหนึ่งไปหนึ่ง อุ้ย
โห
สวย
มันดีสวย
หายหมด บ้านนี้เคลียร์เหลือตัวข้างนอก
มาดีมี first aid
ซ้ายอ่ะ
ข้างนอกอยู่ไหนวะ
ป่ะมี first aid ป่ะมี first aid ป่ะ
น่าจะหลัง
ฮัลโหลกูอยู่ด้านล่างเพื่อน
อะไรอยู่ด้านล่าง
ล้ม
น่าจะอยู่หลังหินระวังนะเว้ยมันตัวเดียวเดี๋ยวประมาท
กระสุนกระสุนหมดด้วยว่ะ
พี่ชุบเลยผมอยู่
ฟันดี้มาชุบหน่อยดิฟันดี้
เฮ้ยขอกระสุนเขียวด้วยกระสุนเขียวไม่มีเลย
ระเบิดอ่ะ เก็บน้ำมันไปได้ปะน้ำมันอ่ะเดี๋ยวมันยิงถังน้ำมันตายหมด
ขอกระสุนเขียวนะขอกระสุนเขียวไม่มีกระสุนเขียวเล่นเลย
น้ำมันเนี่ยมันเสียวขนาดวะ
มันอยู่ไหนรู้ตำแหน่งมันยัง
อ่านมาร์กไปได้ปะ
บอกหน่อย
Head toward this point.
หลังหินนี้หลังหินนี้ยังไม่ออกมายังไม่ออกมาอยู่หลังหินอยู่
อ๋ออ๋อเห็น
อือหือ
ไหนวะ mark อยู่ไหนวะ
Head toward this point.
โอเคโอเคโอเค
Marked a location.
เจอแล้วเจอแล้ว
เออมันวิ่งมา
ชนะเนี่ย
ยิงมันยิงมันกดกดกดไปกดไป
เกือบตายอ่ะ เกือบตาย
โอ้นิดเดียวนิดเดียว
เออต้องชาร์จซ้ายซ้ายขวาวิ่งโยกวิ่งโยกซ้ายขวาซ้ายขวาวงบีบเรียบร้อยชนะโห
โอ้โหสวยโอ้โห โอ้โห
สวย
very good ท่านผู้ชมก็ดูเอา
ที่หนึ่ง
ท่านผู้ชมก็ดูเอา
Summer.